Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับน้องอยู่กับหน้าค่ายเกมบาคาร่ากันอีกเช่นเคยนะผู้ชมนะ <laughs> มารอบนี้ใส่ชุดสีน้ำตาลสายเดี่ยวครับผมเอามา เอาหน่อยที่ทุนสามร้อยครับผมเบาๆเหมือนเดิมนะก็สวัสดีเซียนเซียนบาคาร่าทุกคนด้วยแล้วกันนะ ตอนนี้พยายามเลือกห้องที่ว่ามันกำลังจะก้าวขึ้นสี่แถวของรถแบบผู้ชมนะสังเกตไหมเวลาผมเลือกห้องผมจะไม่ค่อยเลือกห้องที่มันนาน ถ้าจะเป็นห้องใหม่ก็ใหม่ไปเลยผู้ชมนะใหม่คือเสี่ยงดวงเลยอ่ะ อันนี้แม่งห้าห้าเสมอป่ะ เห็นอะไรบ้างครับผมตอนนี้เห็นอะไรบ้างอย่าบอกนะว่าเห็นสายเดี่ยวอย่างเดียว เห็นแดงไหมเสมอก่อนหน้านี้มันมีเสมอก่อนหนึ่งไม้เสมอหนึ่งไม้ลงต่ออีกหนึ่งไม้ตามนั้นก่อนนะเราตามเขาให้หลักไปก่อนเลยเจอจุดเสมอปุ๊บลงหนึ่งไม้ตามนั้นครับผมสามร้อยฝากชีวิตไว้ที่ด้านแดงแล้วกันครับผมอ่ะ ขอโบนัสสักหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าช่วงนี้เก้ามาบ่อยนะเก้าศูนย์เก้าหลังเก้าสามใบเก้าหนึ่งเก้าสองบ่อยมากดีๆหน่อยก็เก้าต่อศูนย์สามใบคุณผู้ชมนะ มาบ่อยนะสองสามวันนี้เก้ามาบ่อยมาก ตอนนี้เขาไพ่มันยังใหม่อยู่เราตามเขาไพ่หลักไปก่อน ยังไงเพื่อนโอ้ยหนึ่งแต้ม หลังบ้านบอดหน่อยเพื่อนเจ็ดมาเจ็ดมาเจ็ดไม่มาแปดมาแทนหนึ่งแต้มเอาดิยอมเสียห้าสิบไม่เสียโดนหมดครับผมหกร้อยแปดสิบเจ็ดโอ้โหแม่งมีเศษให้ด้วยเอา เราจะตามเขาไพ่หลักไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มั่วนะเขาไพ่หลักแบบนี้ยังไม่มั่วนะเพราะว่าเสมอเพิ่งมาสองไม้แล้วแม่งตรงด้วยเห็นไหมเสมอลงหนึ่งไม้ตัดเปลี่ยน แต่ว่าไอ้แดงเนี่ยมันมันมันลงหนึ่งลงหนึ่งแล้วตัดเปลี่ยนอันนี้ไหลมาสามลงหนึ่งแล้วตัดเปลี่ยนอ่ะโอเคครับผมตัดเปลี่ยนไม้นี้ก็ต้องเป็นน้ำเงินอยู่แล้วผู้ชมนะ แล้วผมจะบอกนะช่วงนี้นะ เขาไพ่รถแมพนะ แถวหนึ่งสมมติว่าแถวหนึ่งเป็นหน้าคู่ใช่ไหม แถวสองอ่ะเดี๋ยวนี้แม่งไม่ตัดเป็นหน้าขี้นะหนึ่งสองสามบางทีแม่งชอบเหมือนกันบางทีแม่งก็เหมือนทั้งหมดเลยผู้ชมนะ ระวังกันด้วยครับผมสำหรับใครที่ชอบอ่านรถแมพนะ อ้าวเรียบร้อยโดนดิเพื่อนแบบนี้เก้าต่อสามเออเอาแล้วเก้ามาวะ เก้าศูนย์ไอ้เก้าสาม อ้าวโหหาเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะเอาจริงนะผู้ชมนะทุนสามร้อยสมมติว่าใครได้มานะสามร้อยเติมไปอ่ะ ทีสองทีพอเลยคุณผู้ชมนะไม่ต้องไปเล่นหวังมันนะผู้ชมนะเล่นหวังกำไรครับผม ตอนนี้จังหวะแถวที่สามนะ จังหวะแถวที่สามของรถแมพผมขอดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะไหลไปหน้าคู่หรือเปล่าถ้ามันไหลไปหน้าคู่แสดงว่าหนึ่งสองสามไปหน้าคู่แถวที่สี่เราปวดหัวแน่ แต่ถ้าไม้นี้มันเปลี่ยนนะผู้ชมนะก็พอจะไปได้ครับผม เอาดิ แดงหกว่ะ โอ้ไพ่คู่ว่ะ ไพ่คู่มาเฉยโอ้โหช่วงนี้เขาไพ่ดีนะผู้ชมนะถือว่าบ่อยนะไพ่คู่มาบ่อยเก้าหลังมาบ่อยแล้วเก้าสามใบอะมาบ่อยมาก ลงหนึ่งว่ะแต่ในใจผมเมื่อกี้ผมชอบแดงนะผู้ชมนะเพราะว่าหลังจากที่ว่ามันลงหนึ่งมันจะสลับอีกสามเห็นไหมลงหนึ่งสลับสามแล้วถึงลงใหม่อันนี้แม่งลงเฉยว่ะเป็นจุดไพ่คู่ ไพ่คู่ตัวเก่ามันสลับ โหว่ะ ลองดูครับผม เบาๆครับผมเอา โอ้ยลีลาครับผมเหนือเมฆ <laughs> ถ้าลีลาไม่ต้องพูดถึงห้าแล้วอะไรเอ่ยโอ้ยเอาแล้วแม่งเจ็ดเอาสี่โดน โอ้โหเอาว่ะสลับจริงแต่ว่าตอนนี้เขาไพ่หลักอ่ะเรามองไม่เห็นหรอกว่าไพ่คู่มันอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันเลยมาแล้วผู้ชมนะ วิธีสังเกตง่ายๆก็ดูตรงรถแมพเลยมันมีจุดไพ่คู่มันลงมาข้างล่างอีกหนึ่งไม้นั่นแหละว่าสลับหรือตัด โหว่ะเหลือหกร้อย เอาดีแม่งต้องเอาจริงแล้วแหละต้องเอาจริงแล้ว เอาหมดตักครับผม เศษก็ไม่ต้องเอาไว้โหแต่เศษห้าสิบแม่งใส่ไม่ได้ บางทีเขาไม่มีทอนไม่มีอะไรไงไม่ใช่นะมันคิดยากครับผม แต่ว่าไฮโลไทยใส่ได้นะเป็นเศษแบบเนี้ย เห็นอะไรบ้างครับผมตอนนี้เห็นอะไรบ้างเอาดีอย่าบอกนะเห็นสีน้ำตาลอย่างเดียว <laughs> ฟาบเขาให้ เอาดิสองสามอย่าบอกนะเพื่อนแม่งดึงทีไรชอบสวยทุกทีเออมาดิสวยงามเวลาแดงมันดึงสู้น้ำเงินทีไรท่านผู้ชมนะแม่งใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะ นับรอบได้เลยอ่ะสิบครั้งอ่ะถ้าเกิดแดงดึงสู้น้ำเงินอ่ะสู้น้ำเงินไม่ได้ท่านผู้ชมนะถึงจะแต้มเยอะก็เรียกเข้าบอร์ด อ้าวตอนนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ครับผม อุ้ยดันต่อดันต่อครับผม อุ้ยสวย โอ้แม่งแถวที่หกแม่งอ่านยากด้วยแม่งมีเสมอหนึ่ง ลองดูครับผม ตอนนี้สังเกตเห็นอะไรบ้างในรถแมพหนึ่งสองสามเป็นหน้าเป็นหน้าคู่นะ หนึ่งสองสามเป็นหน้าคู่สี่ห้าหกเป็นหน้าคี่แบบนี้บ่อยมากเจอบ่อยเมื่อวานก็เจอ แต่ว่ามันยากอยู่แถวนี้แหละแถวสุดท้ายนี่แหละมีอย่างละตัว อย่านะเอาไพ่คู่โดนเรียบร้อยก้าวหลังเอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> อันนี้คือเดาเอานะผู้ชมนะจริงๆนะเพราะว่าแถวที่หกมันมีน้ำเงินหนึ่งตัวแดงหนึ่งตัวเสมอหนึ่งตัวเราจะใส่ยังไงให้มันเป็นหน้าคี่งงนะต้องเดาเอาอะแต่ว่าแถวแถวสี่กับแถวห้าเขามาคี่อยู่แล้วอะตอนนี้จังหวะขึ้นแถวใหม่ครับผม ตอนนี้จังหวะขึ้นแถวใหม่รถแมพนะ เอาดิมา ตามหลักไปก่อนนะตามหลักไปก่อนเห็นไหมจุดไพ่คู่อะเขาไพ่หลัก จุดไพ่คู่ตัดเปลี่ยน อย่างน้อยก็กำไรคุณผู้ชมนะเหลืออยู่หนึ่งพันสามสิบสี่ ขอสักไม้ดิเพื่อน สักไม้ดิสิบยังไงเฮ้ยมันแต้มเบา อย่าไปตื่นเต้นครับผมอย่าไปตื่นเต้นอย่าไปตื่นเต้นเอาอีกแล้วสามอีกแล้ว สามอีกแล้วเก้ามาอีกแล้วสวยงามนี่โอ้โหแม่งเจอสองทีเลยคุณผู้ชมนะ เอาวะ <laughs> รู้เรื่องครับผม ตอนนี้ตัดโอ้โหตัดไปหน้าขี้โอ้โหแม่งเอาเรื่องยากว่ะคุณผู้ชมนะก็เอาแค่สามพันห้าพอดีกว่านะก็ขอถอยทัพแล้วกันนะผู้ชมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ